สวัสดีครับเพื่อนๆชาว cookie run ครับ คลิปนี้พบกับ cookie run kakao อีกแล้วครับ ก็เพราะว่าเมื่อกี้ผมลองเข้าเกมในไลน์ cookie run ครับ มันเข้าไม่ได้สักทีครับ ก็เลยโมโหครับหงุดหงิดมากครับ มาเล่นอันนี้ก็ได้ฟะอะไรเงี้ย ก็เลยขอยืมเจมอนมาครับ คลิปนี้ครับผมจะมาทำคะแนนเกาะที่สองดูบ้าง โดยใช้คุกกี้หมาป่ากับหัวใจผัดด้วยมวยไทยครับ ที่เห็นว่าเซตนี้ครับ เห็นเจมอนบอกว่าเซตนี้เล่นกันคะแนนสูงมาก สองร้อยหกสิบ สองร้อยเจ็ดสิบ ล้าน ผมก็เลยอยากลองดูบ้างครับ ก็ผมมีสมบัติ อาเจมอนมีสมบัติเหมือนที่เขาเล่นได้ สองร้อยเจ็ดสิบ ล้านด้วย ก็เป็นกระป๋องกาแฟกับคัพเค้กนะครับ ที่ติดวิง แล้วก็อันนี้ก็แปะกาแฟเช่นเดียวกัน ก็จะเน้นฟื้นพลังทั้ง อ่า สองอันเนี้ยมันฟื้นพลังครับ ขออภัย <laughs> อธิบายติดขัดนะครับ ก็คือเมื่อเก็บขวดเลือดเนี่ยเราจะได้จำนวนเลือดที่มากกว่าปกติ แล้วก็คัพเค้กนี่ก็ลดพลังงานให้เรา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มเลือดให้เราหนึ่งครั้งครับ หนึ่งร้อยสิบ หน่วย โอเค ก็มาดูกันครับว่า ผมจะเละไหมครับ เพราะว่าหมาป่าเนี่ยผมไม่ค่อยถนัดครับ เวลามันแปลงร่างนี่ครับ ผมชอบพุ่งตกเหวนะครับ <laughs> มาดูกันดีกว่าครับ ผมจะไปรอดหรือเปล่า คุกกี้หมาป่าครับ หลังจากที่ผมลงคลิป อ่า แบล็คเบอร์รี่กับหมาป่าไปนะครับ มีคนคอมเมนต์มาว่า คุกกี้หมาป่าเนี่ยมันเวลามันแปลงร่างครับ จะสามารถทำลายสีขวางและได้คะแนนถึงชิ้นละ สามหมื่น คะแนนนั่นเองครับ โอ้แม่เจ้า ก็ ยังถือว่ายังแพ้คุกกี้บัวขาวนะครับ เพราะว่าบัวขาวเนี่ยมันให้ถึง ห้าหมื่น ครับ ไอ้บัวขาวที่ว่าก็คือคุกกี้มวยไทยนะครับ เดี๋ยวบางคนจะงง อ่า ขอเรียกบัวขาวแล้วกันครับ แล้วช่วงแรกของด่านนี้ครับ คุกกี้หมาป่าทำคะแนนได้ไม่ค่อยดีครับ เนื่องจากสิ่งกีดขวางที่ให้เราทำลายมี มีไม่เยอะครับ เว้ย ขออภัยครับ จอเบี้ยวครับ <laughs> เพิ่งเห็นครับ ขออภัย ขออภัย แม่ตัว เอ็ม แค่ตัวเดียวไม่ให้ผมนะครับ ขี้งกเอ้ย <laughs> โอ้เสียดายเลยครับ ก็ขึ้น bonus time ไปเลยหนึ่งครั้งนะครับ งั้นเราก็ได้ขึ้นครั้งหนึ่งแล้วก็ตรงนี้อีกทีนั่นเองครับ ว้าย bonus time ก็ โอ้โห bonus time ไม่ค่อยโอเคอย่างที่คิดครับ ไม่มีลูกไฟกับแม่เหล็กครับ ก็คะแนนห่วยแตกครับ ตอนนี้ bonus time นะครับ <laughs> อ้าว กระโดดข้ามซะงั้นน่ะ <laughs> บอกแล้วผมไม่ค่อยได้เล่นครับ <laughs> ก็จริงผมว่า อ่า ถ้าคนเล่นชินๆมันน่าจะรู้จังหวะนะฮะ นี่ก็ไม่ค่อยได้เล่นก็อย่างที่บอกนะครับ ผมก็นี่ใช้ ก็จะพยายามเหล่ไปมองเกตของมันนะครับ ถ้าเกตเต็มมันจะพุ่งครับ พุ่งก็ทำลายสิ่งกีดขวางได้แบบนี้ฮะ มันก็ต้องระวังด้วยครับ เพราะว่าไปถึงด่านหลังๆเนี่ย มันจะยากครับ มีเหวอะไรเงี้ย จะมีสิทธิ์ตกเหวสูงเนื่องจากสปีดที่มากขึ้นนั่นเองครับ เป้าหมาย สองร้อย ล้านขึ้นก็พอครับ ไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่ครับ ไม่เคยเล่นเลยครับ แบบนี้ครับ แต่เกาะสองนี่เท่าที่เล่นนะครับ เท่าที่เล่นเนี่ย เกาะสองของ kakao cookie run กับลายนี่ต่างกันนะครับ แต่ว่ามี ด่านเดียวที่เหมือนกันคือด่านสุดท้ายนะครับผม แต่ด่านที่ต่างกันเนี่ย มันก็ต่างไม่เยอะครับ มันจะเริ่มต่างกันตั้งแต่ด่านสี่นะครับ ที่ผมสังเกตเห็นว่าต่างนะฮะ เนี่ยสิ่งกีดขวางจะเริ่มเยอะขึ้นแล้วเนี่ย คะแนนจะเยอะขึ้นช่วงนี้ครับ เจ้าหมาป่าครับ คะแนนมันนี่มาจากการทำลายสิ่งกีดขวางเยอะ เยอะมากครับ ตกกระจายหมดเลยครับ อยู่ๆพุ่ง <laughs> เฮ้ย กลัวตกเหวจังเลย <laughs> ไม่ชินหมานะครับ ถึงแม้ที่บ้านจะเลี้ยงหมาก็เถอะ แล้วมันเกี่ยวอะไรฟะ โอเค ตอนนี้ขาดตัว S กับตัว E นะครับผม อ้าว อ้าว ได้ E แล้ว เยี่ยมครับ ขาดแค่ S นะครับ เงา E มาทำไมสองอันเนี่ย S มาหน่อยเซ่ โอ้ S อยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ก็ยังดีกว่า ก็ยังดีที่ได้ขึ้น bonus time ครับ bonus time ลูกไฟครับ ผมชอบมากกว่าโบนัสหมีนะครับ เพราะว่าได้ลุ้นผู้ดาวนะครับ ผู้ดาวเนี่ยคะแนนเยอะครับ เยอะกว่าโบนัสหมีครับ ถ้ามันออกมาเยอะแบบนี้นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สิบแปดล้านห้าแสนนะครับ คะแนนยังไม่สูงครับตอนนี้ ต้องดูหลังจากนี้ครับจะเป็นอย่างไรครับ สี่ขวางก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆครับอย่างเห็นได้ชัดนะครับ โอ้ย ขาดแค่ตัว E ครับผม ควรแลกครับ ควรแลก ควรแลกครับ ควรแลก เงี้ข้างหน้านี่สี่ขวางเยอะกว่าอีกครับ โอ้ย ถึงบอกนะครับว่าตรงที่ขึ้นบนไทม์เมื่อกี้เรากำลังได้ลูกไฟอยู่พอดีอ่ะ เราดันขึ้นบนไทม์ทำให้เราไม่ได้วิ่งไวมาถึงตรงจุดเมื่อกี้นั่นเองครับ คะแนนก็หายไปนิดนึง โอเค ก็ได้ขึ้นบนไทม์ตรงนี้ก็ถัวๆกันไปครับ ด่านในคาเข้ายากกว่าลายครับ ผมว่านะ ชัวร์ครับ มีหลายจุดครับที่ลายไม่มีครับ ตอนนี้อยู่ที่สามสิบสามล้านครับ เขาดาวสุดท้ายครับ ไอ เยี่ยม ลุ้นผู้ดาวต่ออีกแล้วครับ ผมชอบครับ <laughs> ชอบลุ้นครับ มาเยอะผมก็ได้เยอะครับ โอ้โห มาแต่ข้างล่างแฮะ อือหือ มาแต่ข้างล่างนะครับ ด่านนี้ได้ทำลายสะใจแน่นอนครับ สำหรับหมาป่านะครับ มีสิ่งขวางให้เราทำลายเพียบครับ เต็มที่เลยน้อง นี่ครับ โอ้ย เต็มที่เลยน้อง อืม มีตรงดงธนูอีกนะครับ ทำลายให้สะใจไปเลย อันนี้แค่ sample ครับ เมื่อกี้แค่ดงเล็กครับ มีดงใหญ่ ดงยาวกว่านี้ครับ ดงนี้ครับ แต่ว่าว้าเพิ่งแปลงร่างกลับคืนร่างคนนะครับ ถ้าได้แปลงตรงนี้แหลมครับ เฮ้ย เมื่อกี้ผมเก็บขวดเลือดขวดใหญ่หรือเปล่าอ่ะ เอ้ย เหมือนไม่ได้เก็บแล้วเนี่ย หรือว่าได้เก็บนะ ผมมองไม่ทันจริงๆครับ เอ้ย ถ้าไม่ได้เก็บนี่เสียหายนะเนี่ย อืม อย่ามาตัวกระพริบตรงนี้นะ ผมกะไม่ถูก โอเค ยังได้ครับ เกือบแล้ว ผมมาหยุดตัวไอ้ตัวพริบมาหายตอนกลางเหวเนี่ย ผมจะงงนะครับ ทำอะไรไม่ถูกนะครับ มีสิทธิ์ชน มีสิทธิ์เหวได้นั่นเองครับ ก็ยังโชคดีครับที่รอดมาได้ โอ้ย อันนี้ผมฟุกนะครับ ปกติชอบลงเหวครับ จากใจเลยครับว่าฟุก ขอแปลงร่างหน่อย ตรงนี้ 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 ตัวพริบเนียนเลยครับ อ้าว ตกใจครับ อ๋อ ขึ้นบนนัทไทม์นี้นั่นเองครับ
เฮ้ย ตกใจ <laughs> โอ้ย มันพุ่งเนี่ยทำให้ผมตกใจนะครับ เยี่ยมมากครับ มีแฟรี่มาช่วยผมแล้วครับ ผมสามารถพลาดชนได้หนึ่งครั้งครับ จะไม่เสียเลือดครับ ก็มีพลังแม่เหล็กให้ด้วยครับ อ้าวเวน โอ้โห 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 มันน่าไหมเนี่ย ใจร้ายที่สุด ใจร้ายที่สุด นั่น ใจร้ายกำลังสองนะครับ อะไรนักหนาเนี่ย ยิงมาถึงสองครั้งสองคราครับ ไม่ให้ผมทำลายสีขวางครับผม โอเค ฟื้นครั้งแรกครับ คัพเค้กครับ เยี่ยมมากครับ ขึ้นโบนัสครับ นี่ผมก็จำไม่ได้ว่าเชียร์ลีดเดอร์มาหรือยังครับ เชียร์ลีดเดอร์นี่ผมจำไม่ได้แทบทุกคลิปครับ ไม่รู้เป็นโรคอะไรครับ น่าชนซะแล้วครับ ไม่เป็นไรครับ มีโล่ครับ ผมกลัวเหวอ่ะ <laughs> ก็เลยโดดโหลดตามลายเดิมดีกว่าครับ มันเร็วแบบนี้ ตรงจุดเมื่อกี้ผมไม่ถนัดครับ พยายามโหลดลายเดิมจะชัวร์กว่า ทำให้คะแนนหายไปพอสมควร ตัว S ครับ ผมต้องการตัว S ครับตอนนี้ครับ เพื่อขึ้นโบนัสไทม์ครับ ร้อยยี่สิบเก้าล้านครับผลัดแรกครับ มาดูบุกที่บัวขาวมั้งครับ ซุปเปอร์ไซย่านานมากครับ ถ้าเทียบกับของไทยครับ เยี่ยม ตัว S อยู่ตรงนี้นี่เองครับ เล่นกาเข้ามันดีอย่างนี้นี่เองครับ แทบจะไม่กระตุกเลยครับ นานมากจริงๆครับ ที่บัวขาวของเรา อ้าว อีกแล้วเหรอ อันนี้ยังดีครับ อ๋อบัฟเมื่อกี้มันจะช่วยทำลายสีขวาด้วยนะเนี่ย เพิ่งรู้นะเนี่ยครับ ผมเพิ่งรู้ครับ โอเค วนรอบสองครับผม เวน อีกแล้วเหรอ แบบนี้พี่โบขาวได้คะแนนเพิ่มไหม ผมไม่ทราบครับ โอเค พี่โบขาวต่อยกที่สองนะครับ พี่บัวขาวซุปเปอร์ไซย่าตรงนี้หน่อย โอ้ยชาร์จช้าครับ ว้า ว้าอย่าเพิ่งตายนะ อุตส่าห์เล่นแบบไม่ชนแบบไม่เสียเลือดนะครับ โอ้ยไม่ถึงนะครับ ขวดเลือด โอ้แม่เจ้าก็ เท่าไหร่ สองร้อยห้าสิบเอ็ดล้านแบบ สงสัยตรงผัดแรกผมจะพลาดขวดเลือดขวดใหญ่มั้งครับ มันเลย ไปไม่ถึงขวดเลือดอีกสองขวด อันนี้ผมเดานะ ผมไม่รู้ นี่ก็เพิ่งเคยเล่น คอมโบแบบนี้ครั้งแรกนะครับ ก็ถือว่าพอใจครับ เพราะว่าผมมี ผัดแรกโชคดีครับ ได้ บัฟแฟรี่มาช่วยครับ แล้วผมก็พลาดชนไปนะครับ โอเค ก็ถือว่า เซตนี้เห็น อ่าเจมนบอกว่าทำได้ถึง สองร้อยหกสิบ สองร้อยเจ็ดสิบ แต่ผมทำได้แค่นี้เองครับ ก็คงเป็นเพราะไม่ได้ขวดเลือดตรงนั้นเองอย่างที่ผมบอกไว้ในช่วงแรกครับ เดี๋ยวผมอาจจะรีเพย์ไปดูว่าพลาดจริงหรือเปล่า โอเค คลิปนี้ก็ <coughs> พอใจมากเลยครับ โอเค โอเค เพราะว่าหมาป่าเนี่ยผมชอบพุ่งลงเหวครับ แต่คลิปนี้ไม่พุ่งลงครับ <laughs> โชคดีไปครับ ก็ ผมชอบตกใจเวลาอยู่ๆมันพุ่งครับ เพราะไม่ไม่ได้สังเกตตรงที่เกจบนหัวนะครับ พอเกจเต็มเนี่ยมันจะ เร็วนะครับ ทำให้ผิดจังหวะนะครับ อันนี้ต้องระวังครับสำหรับผู้เล่นที่ เล่นตัวนี้ครั้งแรกนะครับ ผมเป็นบ่อยครับ โอเค คลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันครับ ก็ โอกาสหน้าก็เจอกันอีกครั้งใน cookie run kakao ครับ แต่คลิปต่อไปผมก็อยาก ถ่ายสลับสลับกันไประหว่างไลน์กับ kakao นะครับ ไม่ต้องผู้เล่นเอ่อผู้เล่นไลน์ไม่ต้องน้อยใจนะครับ อันนี้ผมจะ ทยอยถ่ายคลิปเรื่อยๆ สลับสลับกันไปนะครับ โอเค แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ